สวัสดีครับ เอฟ ซี มารีวิวครับผม เป็นที่เป่าหนู หนูพุกหนูนาครับผมเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทาง อุบลครับผม ตอนเย็นๆเนาะ เป่าจนพังครับผมห้าสิบตัวนะ เอฟ ซี อันนี้คือรีวิวการใช้งานครับผม ทางอุบลครับผม แล้วก็ ขออีกหน่อย แกว่าอย่างนี้ครับทักมา โอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเป่านะครับ เสียงเรียกหนูพุกหนูนาครับผมเนาะเนี่ยวิธีใช้ครับวิธีใช้จะกำครับผมกำนี้นะกำไว้ก่อนครับผมเนี่ยกำลักษณะนี้ เทสครับผม ดูดดูด นะได้เสียงนี้แล้วก็ นะชอบเสียงนี้เสียงใหญ่ๆครับผมแล้วก็ ดูดเลยครับทีนี้ ก็จะมีลูกเล่นที่หนู นาหนูพุกครับผมวิ่งไล่กัดกันเด้อ นะครับวิธีเป่าครับผม